เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่ได้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Line Gundam War อีกแล้วนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ผมนะเราก็กลับมาในรูปแบบใหม่ที่สนุกสนานแล้วก็มั่วซั่วยิ่งกว่าเดิมกับเกมลงทัณฑ์ไอ้หน้านอกรีดผม และก็ขอบอกเลยครับว่าตัวละครที่ผมได้มาเนี่ย ก็คือมันนี่มันเจ็บจี๊ดเหลือเกินผมนะเพราะมีให้เลือกน้อยเหลือเกิน โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปชมกันดีกว่า ไป สำหรับเกมลงทัณฑ์อารีน่านอกรีตเนี่ยมันก็ต้องมีกติกาแล้วก็เงื่อนไขกันบ้าง ซึ่งกติกาก็คือโมบิลสูทตัวหลักของเราเนี่ยจะต้อง custom เป็นสายโจมตีเท่านั้น ก็คือสามารถใส่ได้แค่โจมตี beam หรือโจมตีวัตถุครับผม ข้อสองก็คือโมบิลสูทที่เหลือในทีมผมนะสามารถ custom เป็นสายอะไรก็ได้ ยกเว้นห้ามใส่สายโจมตีแล้วก็สายวัตถุครับผม สำหรับข้อที่สามผมนะจะต้องชนะ สามศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ ผมนะเพื่อหนีจากการลงทัณฑ์นั่นเอง คือฟังดูเหมือนยากนะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าท้าทายมากเลยครับผม สำหรับการลงทัณฑ์ผมนะ กรณีที่เกิดพ่ายแพ้เนี่ย หากเราแพ้ สามศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ ผมนะ เราจะต้องเสียเพชรประมาณ สิบ เพชรผม เพื่อกดตู้ปัจจุบันนะ คือ สิบ เพชรเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คงประมาณราวๆเจ็ดสิบ บาทนะผมนะ ถือว่าค่อนข้างโหดร้ายเลยทีเดียว สำหรับข้อที่สองเนี่ยหากเรากดได้ซีรีส์ไหนผมนะ ตัวละครหลักครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องเลือกจากซีรีส์นั้นครับผม สำหรับข้อที่สามผมนะก็เป็นการลงทัณฑ์แบบอื่นผม อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับคนดูหรือว่าเป็นแบบสรรหาอย่างอื่นครับผม มาดูการลงทัณฑ์สำหรับการที่เราชนะกันบ้างครับผมนะ ข้อแรกครับผมนะ เราไม่เสียเพชรครับผม แต่ว่าจะเสียตัวกาชาเปิดแทนหนึ่งใบครับผม ข้อที่สองก็คือเราสามารถเลือกโมสูตรตัวไหนก็ได้ผมนะ จากซีรีส์ที่ชอบได้เลย เอาละเกมลงทัณฑ์อารีน่าโลกรีด Ready Go เอาละครับผมนะ ก็ตัวละครในไอเกมอารีน่านอกรีดในวันนี้นี่ผมบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่ามันเป็นตัวของกันดั้ม Easy Eight ผม
守るより攻めろ。一気に叩く。くそ、一か八かだ。
ซึ่งถ้าใครสงสัยนะว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้ผม จริงๆก็คือโทษในอารีนาครั้งก่อนเนี่ย ผมเปิดได้ตัวของกันดั้มกราวไทไง แล้วมันมาจากซีรีส์นี้ผม ซึ่งไอ้กันดั้มกราวไทเนี่ยผมนะ ที่มันเปิดดูเนี่ย มันมีให้เลือกแค่เนี้ย เออ เดี๋ยวผมไม่ดู <laughs> มีให้เลือกแค่สี่ตัวละครผมนะ เออ ก็คง ผมว่าผมน่าจะเลือกเป็น Easy Egg ละกัน เพราะว่า Easy Egg เนี่ย มันเป็นตัวเด่นของซีรีส์นี้ไง อ่ะ โอเค สำหรับ Easy Egg ผมนะ ผมบอกเลยครับว่าประวัติคร่าวๆของเขาก็คือมันเป็นโมบิลสูทนะที่มันได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลผมนะ แล้วก็ถูกซ่อมแซมใหม่ผมนะ ในรู้จักในชื่อชื่อของ Easy Egg เนี่ย มามันแปลว่า Extra Zero Nine ผมนะ เออ Extra Zero Eight ก็ผม เออ จะเป็นเลขเก้าให้ได้ผมนะตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นโมบิลสูทที่ไม่ธรรมดา แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงตาเป็นสีแดงนะ ถือว่าค่อนข้างเท่เลยทีเดียว สำหรับ custom ของผมนะก็ตามกติกาเลยก็คือใส่โจมตีวัตถุนะบวกกับ Energy นั่นเอง ก็ตัวนี้นี่ผมบอกครับว่า Energy เนี่ยของเขาค่อนข้างสูงเลยนะ แต่ว่า status นี่ค่อนข้างที่จะต่ำมาก เพราะมันเป็นตัวละครที่เรียกว่ายังไง มันตัวเก่ามากๆเลยผมนะเออแล้วก็เกรดของเขาเนี่ยคือสามดาวเอง ซึ่งนักบิน support เนี่ยผมใส่เนี่ยก็เป็นเรื่องของโจมตีแล้วก็ว่องไวผมนะเออก็คือให้มันไวนิดนึง สำหรับนักบินนะผมผมบอกเลยนะว่ามันเป็นตัวของโดมอนคลัสนะผมเออก็นาทีนี้ชิโร่ต้องหลบไปละให้โดมอนคลัสเข้าผม อย่างน้อยเนี่ยปืนของเขาก็อาจจะลุกไหม้เป็นสีแดงฉานไม่ก็แขนของเขาอาจจะลุกไหม้เป็นเพลิงไงเออ ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าเกรดมันเป็นสามดาวใช่ไหมจริงๆแล้วเกรดตัวเนี้ยคือสองดาวผมนะเออก็ถือว่านี่ผมต่อให้สุดๆขนาดไหนเนี่ยอารมณ์แบบว่าผมจะเสียเพชรให้ได้ผมนะรอบนี้ เอาละเรามาดู skill และท่าไม้ตายของกันดั้ม Easy A กันดีกว่านะเริ่มต้นที่ skill ที่หนึ่งผม Beam Rifle ยิงสามนัดรวดผมก็เป็นการใช้ Beam Rifle เนี่ยโจมตีใส่ศัตรูผมนะซึ่งการโจมตีนี้เป็นธาตุลำแสงนั่นเอง skill ที่สองนะ cannon หมุนผมก็เป็นการยิงปืนออกจากพุงของ Easy A ผมนะซึ่งท่านี้เนี่ยสามารถที่จะชะงักคู่ต่อสู้ได้ผมนะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบรัศมีแคบมัน skill ที่สามผมนะหนึ่งร้อยแปดสิบมม cannon ผมก็เป็นการชักปืนหนึ่งร้อยสี่สิบมมตรงวางขามาผมนะก็ยิงใส่ศัตรูที่อยู่ไกลสุดซึ่งท่านี้สามารถที่จะผลักถอยหลังใส่ศัตรูได้ผมถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียว skill ที่สี่ผมนะคำสั่งผู้บังคับบัญชาการผมเพราะว่าตัวของชิโร่เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าหน่วยไงเออถือว่าไม่ธรรมดาคนต้องฟังผมเออซึ่งท่านี้ผมนะสามารถจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุผมให้กับเพื่อนๆรอบๆนะจ๊ะ เอาล่ะ skill ท่าไม้ตายของชิโร่ผมนะเอ้ย skill ท่าไม้ตายของ Easy A ผมก็คือการโจมตีบทตัวผมซึ่งเขาจะชักปืนยูซี่ทุกอย่างเนี่ยยิงใส่ตัวผมแล้วก็ได้โดมอนคัตเข้ามาเนี่ยคือกระสุนจะเป็นสีแดงฉานไม่ธรรมดาซึ่งท่านี้ผมนะก็คือการรวบรวมพลังธาตุลำแสงแล้วก็ธาตุวัตถุเนี่ยในการโจมตีศัตรูผมมิหนำซ้ำเอฟเฟกต์ของท่านี้คือจะเพิ่มความแรงเมื่อ เอช พี ของศัตรูต่ำกว่ากำหนดนะเป็นไงไม่ธรรมดาอันนี้ถ้าต่ำนี่คือโดนผมเก็บแน่นอนผมนะไม่ธรรมดาแน่นอนโอเคแล้วก็มีเอฟเฟกต์อีกอย่างนึงคือมันสามารถที่จะชะงักคู่ต่อสู้ได้นั่นเองผมถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียว เอาละครับผมนะหลังจากที่เราเลอะเทอะเรื่องของการดู skill มานานเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามประลองสักทีผมซึ่งผมบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยผมน่าจะเจ็บตัวไม่ใช่น้อยผมนะใครจะเจ็บไม่รู้เหมือนกันผมแล้วก็ศัตรูที่เราเจอเนี่ยคือระดับ ห้าหมื่น แล้วก็ เจ็ดหมื่น นะคิดดูเถอะว่าทรมานผมขนาดไหนโอเคเดี๋ยวผมจะไล่เก็บตั้งแต่ hard ลงมานะคือคือ hard ที่ผมเปิดก่อนเลยแหละคือมันโหดไงเออแล้วก็ normal แล้วก็ easy ผมคิดว่าไงผมอาจจะชนะแบบ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามศูนย์ ก็ได้นะผมนะเออเอาละเรามาดู line up ของทีมของเราก่อนนะผมนะก็เริ่มต้นโดยตัวของ G เซล ผมนะสี่สิบปี Beyond เออคิดไงสัมภาษณ์ G เซล หน่อยสิ
ซีเซลบอกรอบนี้เนี่ยผมบอกว่าคู่ต่อสู้นี่ไม่น่าจะขนามือผมนะ เพราะว่าผมนี่มากับ skill block ไงเออแถมไม่พอผมสามารถที่จะ stun ศัตรูได้อะคิดดูเถอะใครจะทำอะไรทีมผมได้ เชื่อมือ
โอเคผมนะสัมภาษณ์ตัวของ Easy Egg หน่อยสิ Easy Egg คิดว่าไงครับคุณเป็นตัวละครเด่นในวันนี้
คือสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยครับว่า พวกมันเนี่ยมันไม่ขนามือผมอ่ะเออคือจริงๆถ้าเป็นชิโร่ขับเนี่ยผมอาจจะเจ็บตัวนะแต่ตอนนี้ผมมีโดมอนคัสขับผมกระสุนผมทุกอย่างเนี่ยคือสีแดงฉานนะคิดดูผมเออก็คือชิวๆ
เอาล่ะถัดไปผมนะขอสามสัมภาษณ์ตัวของไซฟิดอม สองจุดศูนย์ ครับว่าคุณคิดว่าไงครับผมนะแบบนี้คุณจะชนะไหม
ก็ผมบอกกันนะว่า คนในทีมเนี่ยเอ่อจะได้รับการป้องกันไฟที่จากผมอ่ะคิดไงอีกหนึ่งหนังซ้ำนี่ผมไม่ไม่ต้องมีห้าเอแล้วนะเพราะว่าผมเปิดคือไม่ต้องมีอ่ะเพราะว่าเจ้าของแอดมินเขาเปิดไม่ได้ผมขอเป็นค่าแรกแล้วกันแล้วก็ค่าแรกของผมเนี่ยมันเพิ่ม damage ให้กับทีมผมอ่ะเออใครที่มี damage สูงๆเนี่ยบอกเลยว่าแจมเออ
โอเคผมนะต่อไปคุณซาร่าครับคุณคิดยังไงครับว่าแบบนี้นี่คุณจะฮิวให้กับคนได้ไหม
โอ้ผมบอกเลยนะหนูว่าหนูหนูบอกว่ารอบนี้นี่หนูเชื่อหนูจะป้องกันสถานะทีมได้ดีนะและอีกครั้งก็คือฮิวได้ทุกตัวประมาณนั้น ถ้าหนูอยู่นี่บอกเลยครับว่า เออทีมของเราเนี่ยแทบจะเรียกไม่ลดเลยผมนะ
ถือว่าร้ายกาจทีเดียวผมโอเคสุดท้ายผมนะคุณจัสติส สองจุดศูนย์ ผมคุณนี่มาพร้อมกับคุณฟรีดอมตลอดเลยนะว่าไงครับรอบนี้
โอ้ผมนี่มากับอาการเอาเวกผมนะแล้วก็การที่ผมนี่มีแบบ stun ไงคิดไงเออผมลดผมลดพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีถูกของเขาก็ได้อะคิดไงเออผม stun เนี่ยนะแค่นี้ก็คือกินขาดแล้ว
โอเคผมนะเอาละเดี๋ยวไปดู line up ของทีมตรงข้ามครับมีอะไรกันบ้าง เอาละผมนะสำหรับ line up ของทีมตรงข้ามนี่ผมบอกเลยครับไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาต่อให้ผมแบบสุดๆเลยเป็น hard นะก็นำทีมโดยตัวของในจิงเกล สองจุดศูนย์ ผมแล้วก็ ดับเบิลโอคอนต้าทีผมนะ สี่สิบปี Beyond ด้วยแล้วก็มีโมเอเมอร์เป็นบิ๊กแรงผมนะถัดมาเนี่ยก็มีโบลิ่งกันดั้ม hyper mode ผมก็คือก็อดกันดั้มสีทองนั่นแหละซึ่งแอดมินก็เปิดมาหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้ผมนะก็ต้องไปกดตัวซุปเปอร์แทนแล้วก็ตัวของยามี่ผมนะที่เอามาป้องกันสถานะได้ผมนะแล้วก็เป็นการโจมตีแบบเส้นตรงก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เอาแล้วผมนะคู่แรกก็ผม get ready เอา mission start ผมนะลดไออัตราความเร็วลงหน่อย ดูซิว่าเราไม่ต้อง manual นะผมนะเราต้อง auto ไปเลยเออดูซิว่า เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ เราจะแตกไหม บอกเลยครับว่าฝั่งนู้นอยากให้เลือดลดนะให้เลือดลดนี่คือเจ็บหนักนะผมตอนนี้เบอร์นี่ก็ด้านนบต่อย เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ รัวๆผมนะเขากลัวไงเออเลือดผมหมื่นหกอะคิดยังไง <laughs> แต่ผมมีเฟรรี่กับบล็อกครับผมเออเอาล่ะทีมตรงข้ามแต่ว่าเจ็บหนักอาลานาวผมนะนี่คือกระดาษผมไม่ใช่ตัวติดนะ เอ ซี เอ็กซ์ คุยโม้มเลยเออเอาละโดมอนครับบอกดาบเพลงชาติเออดาบเพลงสีแดงชาติ เรียบร้อยแตกครับผมโอ้โหพี่น้องบอกใจเย็นเอ ซี เอ็กซ์ อืม เอ ซี เอ็กซ์ ไม่รอแล้วผมนะโดมอนคอสดิอยู่ในอารมณ์โกรธเออ จัดไปอีกทีนึง เอาละจะที่บอกขอเวลาขอปลาหอกหน่อย <laughs> เอาหนึ่งทีเออนั่นแหละสวยบิ๊กแรงบอกนั่นไงหิวได้ทุกคนผมสาราบอกเดี๋ยวจัดให้อีกทีนึงเออเอาละผมนะจังหวะสุดท้ายละ อี ซี เอ็กซ์ มาแล้วผม นี่ ซอสไงเออซอส อี ซี เอ็กซ์ กับผมนะ เรียบร้อยผมว่ามันน่าจะรอดคนนี้ เอาละอีกตัวเดียวผมนะ ขอบล็อกสักทีเลยติดสตันไปเรียบร้อยผม
仲間のためなら俺は。
เป็นไง โอ้โห นี่ขนาดไม่ใช่ตัวเตะนะครับ เกียรติสองดาวทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดขนาดไหนล่ะคิดดู เออแซงด้วยผม เอาละมาดูที่ damage โดยรวมกันก่อนนะผมนะ อี ซี เอ็ก ทำได้ประมาณ สามหมื่นนะเออเลือดหมื่นหกอะครับผมคิดดู แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่คือเทพๆทั้งนั้นแต่ต่อให้ผมหนึ่งตัวผมนะ คือไม่ต้องต่อผมก็ได้เพราะผมนี่ไม่แทบจะไม่มีอะไรเลย แล้วก็ เอ็ม วี พี ก็คือตัวของ Style Freedom นะเพราะว่าทำมาดีเหลือเกิน เป็นสายสนับสนุนนะครับ แต่ว่าน่าจะ bug ผมนะตีโคตรแรง เอาละครับผมนะต่อไปเป็นคู่ที่สองผมนะ ก็คงต้องสัมภาษณ์นะครับว่าทีมของเขามีอะไรกันบ้าง ก็ตัวแรกผมนะก็นำทีมโดยนายติงเกล สองจุดศูนย์ ผมนะ แล้วก็ตามด้วยคอนต้าเบิร์ดนะผม โอ้โหสนับสนุนต้องสองตัวผมนะ เอ้ยไม่ใช่เดสนับสนุนสองตัวหูล่าเขามีสไตล์ฟรีดอม สองจุดศูนย์ ด้วยผมนะ แล้วก็คอนต้าเบิร์ดเนี่ยเป็นสายฟื้นฟูนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ ฝั่งโน้นมีซับ support อยู่สองตัวผมนะ แล้วก็มีฟื้นฟูอีกสองตัวคิดไง แล้วก็ตัวที่โดดเด่นก็คือตัวของวิงกันดั้มสโนไวท์ผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัว damage นั่นเอง โอเค เอาละคู่ที่สองผมนะเคสเลดี้เออ ต้องเอาวิงโซโนก่อนนะครับวิงโซโนแต่นี่คือจบเลย มา <laughs> อย่าดูหูนะ นี่คือเกรดสองดาวนะจ๊ะ เออ โอ้จะตายแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนบล็อกหน่อย เอออีซีเอ็กจะตาย นั่นแหละฮิวผมบล็อกไปหนึ่งที่ เออ ไม่ถึงหมื่นด้วยตีผมไม่เข้านะจ๊ะ มี fairy ด้วย คิดดูสิ เออ เอาจัสติกบอกปาสตาร์ทมาแล้ว จัดการเลยพวกบิ๊กแรงบอกขอฮิวก่อน เออสาราฮิวที่ผมนะ เอาละเลือดหมื่นหกนี่ขึ้นมาผมนะประมาณหมื่นห้าเต็ม มา ดูสิ ถ้าเลือดลดนี่คือเจ็บหนักนะ บอกไว้ก่อนนะฝั่งโน้นอ่ะ เออ โอ้ฝั่งโน้นมันฮิวสองตัวผมนะผมคิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย มา เอาสิ ชนมุนไปผมนะ ดูการชนมุนไปเรียบร้อยผมแตก เออ โอเครอบนี้ผมว่าน่าจะมีแววละ คิดดูผมนะ ใจเย็นยังอยู่ในเฟสหนึ่งผมนะ มันอาจจะเอาเราลงไม่ลงก็ได้ผมนะเออถ้าเอาไม่ลงก็คือยังไม่เสมอได้ไงก็เราก็แพ้ผม ดูซิมันจะขนาดไหน เอาละตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งนาทีสามวิผม ความหวังน่าจะเป็นสไตล์ฟรีดอมนะ เพราะว่าเป็นสายสนับสนุนที่ตีแรง เอาละดูซิ ฮิวไป โอ้โห ไม่ธรรมดาผมนะ ทีมนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าซับมาดี ผมก็เปรี้ยวเกิน เออ พี่ก็เปรี้ยวเกิน เอาสองดาวมาสู้เนี่ย ก็ทำยังไงได้ล่ะครับผม เออ ซีรีส์นี้เสียบไม่มี คือไม่มี เอาไงดี ทีมพัฒนาเนี่ย มันไม่เอาตัวดีๆมาให้ซีรีส์นี้เลยครับผมนะ คิดดูสิ เออ ผมว่าเดี๋ยว อี ซี เอ็ก เนี่ยจะมีร่างแบบว่าแขนระเบิดแขนมา เออ <laughs> แขนที่พลังทำลายสูงกว่าพวกปินเซเบอร์คิดดูเหอะ มา เอาละจะเข้าเฟสสองผมนะ ตอนนี้สี่สิบสามวิละ แต่ทีมเราแตกไปหนึ่งนะทีมนู้นนั่นน่าจะไม่แตกนะยืนครบเลย ดูซิว่าจะขนาดไหน คือไม่รู้จะผ่านตัวของ จี เซล สี่สิบปีวิยอนได้ไหมเนี่ยเออ ดูสิ เอาละอีกแปดวิจะเข้าเศษสองผม เฮ้ยเมื่อกี้เกิดแสงประกายฝั่งนู้นนะอาจจะแตกหรือเปล่าไม่แตกนี่ อันนี้เราจะมาชมเอฟเฟกต์แล้วกันนะผมนะหมายถึงว่าโทรศัพท์ผมนี่ก็คือยังดูเรื่องของยังไม่กระตุกอะประมาณนั้นผมนะแต่เล่น อ่ากันดั้มกันทาบอแฟนนี่แม่งเอ้ย <laughs> บอกแล้วเข้าโหดอัปเดตห้าจิก มาดูเกมมันต่อผมนะเข้าเฟสสองละ มีอาจจะเสมอนะ เดี๋ยวเราลุ้นในเฟสนี้แหละ เออ แต่ทีมเขาก็ def มาดีเหมือนกันผมนะป้องกันมาดีเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเจาะไม่ได้ผม คือถ้ามันเป็น อี ซี เอ็กซ์ มาเจาะไม่ได้อะเดี๋ยวถ้าได้หลังไมค์แล้วรู้เรื่อง เดี๋ยวจำไว้ทีมนี้ผมมาตีหลังไมค์อยู่ใจเย็น โอเคทีมสองวิผม อันนี้ก็ขัดกันลุกขัดกันรับนะ ไอทีมเรานี่ก็พยายามยื้อผมนะฝั่งโน้นก็พยายามบล็อกอะเออประมาณนั้นอะ ดูซิจะขนาดไหน เฮ้ยถ้าไม่แน่นะถ้าถ้าเจ้าทิกมันไปปาสตันได้นี่ก็น่าจะดีอยู่ แต่ฝั่งโน้นมันน่าจะมีป้องกันสถานะมั้งมีไม่มีไม่รู้นะ ไม่น่าจะมีมั้ง เออมีเหมือนกันผมนะมีสลาป้องกันสถานะผม เอาล่ะสิบหกวิสุดท้ายผม เป็นการผ่านไปที่อย่างนานนาน คืออันติทีเนี่ยคือเวลาหยุดเดินอ่ะคิดดูสิไม่ธรรมดาผมนะไม่ต้องให้โอมาจิโอมาก็ได้ผมนะจังหวะนี้ เอาละสิบวิสุดท้ายผม น่าจะน่าจะแพ้ละรอบเนี้ย เสมอเนี่ยเราก็แพ้นะเออ ไม่งั้นมันจะไม่ท้าทายไง ดูสิ อูเลยเจ็ดวิผม โอ้มันติดสตันครับมาติดสตันจังหวะสุดท้ายนะ น่าเสียดายที่ อี ซี เอ็กซ์ เรามาอยู่ให้ อี ซี เอ็กซ์ เราอยู่นี่เรียบร้อยเรื่อง เออรถอย่างน้ำ แจกสักทีเลยฝากไว้สักแผลก่อนแพ้ <laughs> มันอยู่ทีเลือดเต็มเลยฮะ เอาละสองวิผม เอ้ยฝั่งโน้นก็เราเอาเราลงแค่ อี ซี เอ็กซ์
仲間のためなら俺は逃がすものか。
นะเออตัวอื่นเอาไม่ลง ดูผลหน่อยสิจ้ะ โอ้โห วิงสโนเขานี่ยิงไปเป็นสี่แสนน่ะคิดดูผมนะ แต่เอาเอาผมไม่ลงอ่ะคิดดูประมาณนั้นแล้วก็เอามันไม่ลงเหมือนกันเอาแล้วผมนะตอนนี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งผมนะก็คือเราแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งจะเสียเพชรหรือไม่เสียเพชรก็คือลุ้นกันที่คู่ที่สามนะผมพลังก็คือสูงสุดในบรรดาเจ้าพวกนี้นะก็คือเจ็ดหมื่นสองผมนะแต่ว่าพลังไม่ใช่ทุกอย่างเชื่อผม โอ้โห ผมบอกกันนะ เดี๋ยวผมให้ดู line up ของเขา ทุกตัวนี่เสียกอเวสทั้งหมดเลยนะ โคตรโหดเลยครับผม ก็มีตัวของชาซาคุสองผมนะ แล้วก็กันดั้มม้าแตกนั่นเอง แล้วก็ตัวของ ดับเบิลโอ อ่า Inspection นะผมอืออย่างเท่นะสีแดง แล้วก็ตัวของม้าย้อมผมนะ <laughs> ม้าดำย้อมไงเออประมาณนั้น แล้วก็ตัวของไอ้บาบาทอลูปัสศึกตัดสินนะผม ถือว่ามาดีนะ ส่วนโมเบลเมอร์ของเขาเป็นนีโอจีอองนั่นเอง อันนี้น่าจะไม่ธรรมดา แต่ว่าเราก็เราก็สู้เหมือนกันนะ ใจเราสู้ไง จัดไป เอาละคู่สุดท้ายผมนะ จะเสียเพชรหรือจะเสียตัวกระชาก็ลุ้นกันคู่นี้แหละ จัดมา เอาละสู้ๆนะอีซีเอ็กเพราะว่าฉันให้โดมอนคัดขับนะเว้ย เออ มันต้องทำไปดีดิ จัดไป ยิงปืนกลถั่วนี่ ตอดไปก่อน เออ สับไปหนึ่งที่ มาแล้ว ulti ฟันไปสองชุด อือหืออย่างแรงครับผม แทบจะไม่เห็นฝุ่น <laughs> โอเค มาละบล็อกติด stun ด้วย แตบไม่ดิดเลยสักคน อัตรามันต่ำแล้วไง เออแต่บอกเดี๋ยวจัดให้ เอาละรู้เรื่องผมจะมานี่มาแล้ว อย่าให้ได้อีซีเอ็กที่ออกนะ รู้เรื่องแล้วผม มาแล้วผมนะเลือดต่ำแล้วเจ็บตัว รู้เรื่อง มาแล้วผมใครเลือดต่ำจัดไป เออมาแตกครับผม ยังไม่แตก อีซีเอบอกเดี๋ยวจัดให้อีกทีนึง double ulti เออนี่ โบ๊ะเขาให้แตกหนึ่งเรียบร้อย โอ้โหแตกไปอื้อเลย โอ้โหโดนหลับพระเจ้าจอร์จมันหลับว่ะเออ ตัวละครของเขาเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ว่าถ้าตายปุ๊บรอทีมเราจะหลับทั้งทีมไหมแต่แล้วยังไงล่ะครับผม เออ มันยังไง รู้เรื่องเอสเอ็กบอกจัดไป ดาบของฉันลุกไปเป็นสีแดงฉานโบ๊ะเขาให้อือไม่เห็นฝุ่นมันแตกเลยนะ เอาล่ะจะซิดไอ้เจะฟรีดอม
守るより攻めろ。一気に叩く。くそ、一か八かだ。諦めるもんか。倍返しだ。
จัดไปผมนะเรียบร้อยแค่นี้ บอกไง เป็นไง <laughs> เกรดสองดาวเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ รอบนี้ได้สี่หมื่นผมนะ แต่ เอ็ม วี พี ก็คือ Style Freedom ผมนะ เออ ไม่ธรรมดา อารมณ์แบบว่า อี ซี เอ็ก ผมนี่มาเป็นตัวแถมว่าเขาเป็นตัวละครหลักนะจ๊ะ อย่าลืมล่ะ เอาละครับผมนะ ต่อไปก็เป็นช่วงของการลงทัณฑ์นั่นเองผม ซึ่งผมคิดในใจนะ จริงๆนี่ผมเตรียมใจมาแล้วว่าผมต้องเสียเพชรนะผมนะ แต่ว่าคดีพลิกไงเออคดีพลิกครับผม กลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยผมไม่ได้เสียเพชรนะ ผมเสียตัวกาชาแทน แล้วก็ช่วงนี้ผมนะก็มีกาชาเข้ามาใหม่ผมก็เป็นตัวของม้าย้อมสีฟ้าผม เออม้าย้อมแมวไงประมาณนั้นผมนะไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่งผม <laughs> เออ แล้วก็จะมีไอ้พวกอันชานิดผมนะ มาโผล่อีกละรอบนี้ ที่เหลือก็เป็นตู้เก่าๆผมนะ ซึ่งไอ้ตู้นี้เรากดไปเยอะแล้วแต่มันไม่ออกก็ช่างมันเถอะไม่เอาแล้ว เออ ต่อมาผมนะ ก็ตัวกาชาที่ผมมีก็คือมีแค่เนี้ย มันเป็นตัวเลือกไงเพราะงั้นในรอบนี้ผมเลือกเลือกออกมาเลยนะ และครั้งหน้านี่คือจัดซีรีส์นั่นเลยจัดไป เออเจ็บจี๊ดเลยฮะ โอ้รอบนี้มันเป็นบูเดทินี่เหรอ เฮ้ยมันเข้าท่านะ เอาไงรอบนี้เป็นบูเดทินี่เหรอ เอาเดทินี่ดีไหมเนี่ย เอาตัวไหนดีหนึ่งสองสาม <laughs> ผมว่าอันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่ามั้ง ไอ้วันนี้นี่ผมว่าตัวสองน่าจะเท่นะผมว่าเอาตัวสองแล้วกัน เป็นกองหน้าด้วยผมเป็นสายโจมตีด้วยน่าจะเล่นง่าย โอ้โหโจมตีคู่เลยฮะมันดียังไงเนี่ยตัวนี้ อันนี้ได้ซ้ำระเบิดผมจำแค่นี้ผมนะไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้ล่ะเพิ่มมันยำลุกไหมไอ้ยะอันนี้น่าจะมาอีกแล้วอันนี้น่าจะมาแก้มือตัวของวินดัมซีโร่ผมนะเออ หรือว่าเราจะพลิกแพลงไปเล่นระเบิดดีก็ไม่รู้นะ อันนี้ล่ะอันนี้เอามาสร้างความเสียหายต่อเอเนจี โอ้ตัวไหนก็น่าเล่นนะผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเป็นลุกไหมแล้วกันนะเดี๋ยวผมไป combo กับเจ้าตัวของ Burning Gundam ไงเออท้าย Burning Gundam ดูซิว่ามันจะขนาดไหนจัดไป เอาละถ้าเวลาเราเปิดได้สีดาวผมนะมันเป็น interface ใหม่มันจะเขียนว่า over ไงเออ over นี่คือสีดาวแน่นอนผมนะไม่ต้องคิดมากจัดไป โอ้โหภาพสวยนะ พุ่งตรงมาอย่างนี้เลยครับผม นึกว่าบีมเลบีมเซเบอร์ โอ้โหมาแล้วสีแดง อืมอย่างสวยผมนะบูได้ที่นี่ unit สองผมนะเออถือว่าใช้ได้ โอเคผมนะก็จบแล้วผมนะสำหรับเกมลงทัณฑ์อาน่านอกรีดไปกับตัวของกันดั้ม อี ซี เอ็กซ์ ผมเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมบอกครับว่าตอนที่ผมเอาจับเข้ามาเนี่ยผมมีแววจะเสียเพชรตั้งแต่แรกเลยนะ <laughs> แต่ว่าเกมมันพลิกไงผมไม่น่าเชื่อกันว่าจะถึงขนาดนี้ผมนะจริงๆนี่ เอ็ม พี เนี่ยต้องเป็นตัวของ Strike Freedom สองจุดศูนย์ นะแต่ว่าตัวของ อี ซี เอ็กซ์ อะก็ทำ damage ได้ระดับหนึ่งก็ ก็ถือว่าใช้ได้อะเออประมาณนะผมนะมันเป็นตัวเกรดสองดาวผมนะแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็ตามยุคตามสมัยผมนะเออแล้วก็เป็นซีรีส์นี้ผมนะซีรีส์ของศูนย์อ่าศูนย์แปด เอส ทีมเนี่ยผมนะยิ่งไม่มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเลยผมนะก็ไม่ต้องถามครับว่าปรับปรุง status มีไหมคือไม่มีเลยผมนะก็ถือว่าเป็นเป็นภาคซีรีส์ที่ทีมงานนี่รักจริงๆผมนะประมาณนั้นโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากผมนะก็ขอให้คนเนี่ยสนุกกับการเล่นเกม Line Gundam War ผมวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงนี้ผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
Right now,